ค่ะ สวัสดีค่ะ วิชาเทคโนโลยีนมและผลิตภัณฑ์นมในวันนี้นะคะ อาจารย์จะพูดถึงเรื่องตอนที่หกค่ะ เป็นเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนีย์ เอียดมุสิกนะคะ เป็นอาจารย์จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีนะคะ อาจารย์สังกัดภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและการจัดการค่ะ ในตอนที่หกนะคะ เรื่องการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบ ที่อาจารย์จะบรรยายในวันนี้นะคะ แบ่งหัวข้อบรรยายออกเป็นห้าหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือวัตถุประสงค์ค่ะ หัวข้อที่สองคือสิ่งที่ผู้เลี้ยงโคนมควรควรต้องปฏิบัตินะคะ หัวข้อที่สามคือคุณสมบัติทั่วไปของน้ำนม หัวข้อที่สี่นะคะ คุณสมบัติที่นำมาพิจารณาการรับซื้อนะคะ แล้วหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่ห้าคือคุณสมบัติที่คาดว่าต้องมีการตรวจติดตามค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้เรียนรู้ตอนที่หกในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็คาดหวังว่านะคะ ทุกท่านสามารถยกตัวอย่างคุณภาพน้ำนมดิบที่ควรต้องตรวจสอบได้นะคะ ทุกท่านเข้าใจหลักการในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะคะ แล้วสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของคุณภาพกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นในน้ำนมได้ นะคะ ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะคะ มันจะต้องมีการตรวจสอบนะคะ เพื่อกำหนดราคารับซื้อน้ำนมดิบค่ะ เหมือนเราจะแปรรูปโรงงานรับแปรรูปนะคะ เรารับซื้อน้ำนมเนี่ย น้ำนมดิบจากหลายแหล่งด้วยกัน เพราะงั้นแต่ละแหล่งถ้าคุณภาพต่างกันราคาก็ต่างกันนะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานให้มีการปรับปรุงคุณภาพ ถ้าใครคุณภาพไม่ดีเราก็จะใช้การตรวจสอบเนี้ยเป็นมาตรฐานนะคะ ว่าถ้าสอบผ่านก็ตรวจสอบผ่านก็แปลว่าคุณภาพเข้าได้มาตรฐานนะคะ วิธีที่นิยมใช้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะคะ ก็คือวิธีตกตะกอนด้วยความร้อน หรือว่าการตกตะกอนด้วยแอลกอฮอล์นะคะ การทดสอบทางประสาทสัมผัส การทดสอบคุณภาพทางจุลชีววิทยานะคะ การทดสอบเซลล์เม็ดเลือดขาว การทดสอบสมบัติทางกายภาพอื่นๆ การทดสอบปริมาณมันเนย การทดสอบยาปฏิชีวนะ แล้วก็การทดสอบสมบัติทางเคมีอื่นๆนะคะ มีหลายวิธีที่นิยมใช้นะคะ แต่วันนี้นะคะอาจารย์จะขอพูดในเรื่องของ <coughs> สี่ คุณสมบัติขั้นต้นนะคะ ที่ เขาใช้ตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะคะ ก็ตามลำดับเลยค่ะ สิ่งที่ควรต้องปฏิบัติ นะคะ ต่อมาก็คือเป็นคุณสมบัติของน้ำนมที่เราได้รับจะต้องรับการตรวจสอบนะคะ คุณสมบัติที่มาพิจารณาการรับซื้อ คุณสมบัติที่คาดว่า <coughs> ต้องมีการตรวจติดตามนะคะ สิ่งที่ควรต้องปฏิบัตินะคะ ควรต้องอันแรกเลยก็คือต้องตรวจเบื้องต้นนะคะว่านมที่ได้มาเนี้ยมาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบหรือไม่นะคะ เพราะเราไม่อยากให้น้ำนมที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบเนี่ยมาปนเปื้อนกับนมของเรานะคะ วิธีที่ตรวจสอบนะคะ จะมีอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือ California Multitest Test นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ซี เอ็ม ที อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือวิธีที่เราเรียกว่า White Side Test ค่ะ เมื่อเต้านมอักเสบนะคะ จำนวนเม็ดเลือดขาว คือมันมีการอักเสบ เกิดขึ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ และเยื่อบุเซลล์จะเพิ่มขึ้นนะคะ เม็ดเม็ดเลือดขาวก็จะ ฆ่าเชื้อโรคเนาะ ฆ่าเชื้อที่ทำให้อักเสบนะคะ แล้วก็มีเยื่อบุเซลล์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ คราวนี้เราเรียกจำนวนเม็ดเลือดขาวและเยื่อบุเซลล์เนี่ยเรียกโดยรวมว่า somatic cell นะคะ เรารู้แล้วว่าเราจะตรวจโรคเต้านมอักเสบเนี่ยยังไงนะคะ วิธีแรกคือ ซี เอ็ม ที นะคะ ซี เอ็ม ที อะค่ะ เขาเป็นน้ำยา ทดสอบ ในน้ำยาเนี่ยจะมีสีย้อม สีย้อมที่เราเรียกว่า Brom Cresol Purple นะคะ ก็คือออกสีม่วงเนาะ นมที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบ เขาจะมีฤทธิ์เป็นด่าง เพราะงั้นในถ้ามีฤทธิ์เป็นด่างแล้วนะคะ ก็จะทำให้สีม่วงในน้ำยาทดสอบเนี่ยจะเข้มขึ้น เห็นนะคะ แล้วจำนวน somatic cell ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวและเซลล์เยื่อบุเนี่ยจะมีมากในนมที่มาจาก โคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบนะคะ พอมีมากเนี่ยเราจะเห็นเป็นเมือกวุ้นอย่างชัดเจน งั้นเขาก็จะมีการทดสอบนะคะ ก็เขาก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบ อย่างเช่นแท่งเนี่ยค่ะ เป็นแผ่นแผ่นนี้ ก็จะแบ่งกลมๆออกเป็น <coughs> สี่ช่อง ก็ใส่น้ำยาทดสอบน้ำยาลงไป แล้วก็รีดนมจากเต้าลงไปนะคะ ถ้านมเป็น ถ้าโคเนี่ยเป็นโรคเต้านมอักเสบ ทำไมเอ่ย สีม่วงทำไมคะ เข้มขึ้น แล้วก็ เกิดเมือกเนี่ยอย่างเช่นในภาพนี้เกิดอย่างชัดเจนเลย นะคะมีเมือกวุ้นอย่างชัดเจน นะคะก็ สันนิษฐานบอกได้เลยแหละว่า โคเนี่ยเป็นโรคเต้านมอักเสบ วิธีที่สองนะคะที่เราใช้นะคะนอกจากวิธี ซี เอ็ม ที แล้วเนี่ยเราเรียกว่าวิธี White Side Test นะคะ อย่างที่ให้ข้อมูลไปเบื้องต้นเนาะ ซี เอ็ม ที เราใช้ Bromcresol Purple เป็นสีม่วงนะคะ วิธีเนี้ย White Side White Side Test เนี่ยจะไม่ใช้ Bromcresol Purple ละจะใช้สารละลายด่างก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าโซดาไฟ นะคะ น้ำนมที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบอะค่ะเมื่อทดสอบด้วย White Side Test แล้วเนี่ยจะเกิดตะกอน นะคะแล้วก็ตะกอนที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างชัดเจนเนี่ย มันจะเกิดอย่างชัดเจนเมื่อมี somatic cell มากกว่า สามแสน เซลล์ต่อมิลลิลิตร แปลว่าเอานมมาหนึ่งมิลลิลิตรเนี่ยถ้ามี somatic cell เกิน สามแสน เนี่ยจะเกิดตะกอนอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อ่ะในรูปนี้คือสามล้านเลยนะสามล้านเซลล์แต่เอารูปมาให้ดูก็คือมาดูตะกอนงั้นถ้าน้ำนมปกติก็จะเป็นน้ำนมสีขาวขุ่นปกติเนี่ยแต่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นตะกอนอยู่นะคะ งั้นก็ด้วยวิธี White Side Test เนี่ยจะ ทดสอบน้ำนมที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบได้นะคะโดยการสังเกตการเกิดตะกอนนะคะ คุณสมบัติทั่วไปของน้ำนมนะคะที่เราจะต้องทดสอบนะคะก็มีอยู่ประมาณสี่คุณสมบัตินะคะอันแรกก็คือ alcohol test นะคะ Clot on boiling หรือเราเรียกว่า ซี โอ บี นะคะแล้วก็ dry reaction test แล้วก็วิธีอื่นๆ อ่ะแรกก่อนมาดู alcohol test นะคะ alcohol test ก็คือการทดสอบ น้ำนมโดยให้ทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ นะคะแอลกอฮอล์ที่เราใช้นะคะเราใช้เอทิลแอลกอฮอล์ในการทดสอบนะคะเอทิลแอลกอฮอล์ก็มีได้หลายเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ จนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ก็มี absolute ethyl alcohol ใช้ทดสอบนะคะแต่ว่ากระทรวงเกษตรนะคะกำหนดให้ใช้เอทิลแอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบ นะคะการทดสอบด้วยแอลกอฮอล์นี้เป็นการทดสอบว่าน้ำนมเนี่ยปนเปื้อนด้วยแบคทีเรียชนิดที่เราเรียกว่า lactic acid bacteria หรือไม่ lactic acid bacteria ก็คือแบคทีเรียที่มีการสร้างกรดแลคติกได้นะคะ ถ้าปนเปื้อนแบคทีเรียชนิดนี้น้ำนมก็มีกรดแลคติกเกิดขึ้นนะคะก็ทดสอบว่าน้ำนมมีฤทธิ์เป็นกรดหรือไม่ ถ้าน้ำนมมีคุณภาพดีจะไม่ตกตะกอนเมื่อทดสอบ นะคะแต่ถ้าเป็นนมน้ำเหลืองนะคะนมน้ำเหลืองก็คือนม นมตั้งแต่แม่โคคลอดลูกนะคะจนถึง เจ็ดสิบสองชั่วโมง นะคะหรือว่าสามวัน นะคะ ตั้งแต่คลอดลูกถึงสามวันเนี่ยเราเรียกว่านมน้ำเหลืองจะมีภูมิคุ้มกันเยอะนะคะก็แต่ว่าเราก็ไม่ต้องการให้มาปนเปื้อนในนมของเรานะคะงั้นถ้านมน้ำเหลืองกับนมที่มาจากโรคเต้านมอักเสบเนี่ยเมื่อทดสอบด้วยแอลกอฮอล์ test จะตกตะกอน เราอยากรู้มากขึ้นบางทีเราเติมสีย้อมลงไปได้ค่ะสีย้อมเติมลงไปกับแอลกอฮอล์ test ได้อย่างเช่น alizarin นะคะหรือว่า bromcresol purple เพื่อให้เห็นตะกอนชัดเจนขึ้นนะคะ ในปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์นะคะ เราบอกแล้วจริงๆเราเราทดสอบกับเอทิลแอลกอฮอล์อย่างเดียวแต่ถ้าเราอยากเติมสีย้อมลงไปเพื่อให้เห็นตะกอนชัดเจนขึ้นนะคะเราก็เติมสีย้อมอย่างเช่นในที่นี้เขาเติม alizarin ไปหนึ่งกรัมในเอทานอลนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลิตร นะคะมีเอทานอล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลิตรใส่ alizarin ไปหนึ่งกรัม อันนี้ก็พบว่าอาจารย์มาดูที่ตารางเลยเนาะนะคะบอกว่านมเนี่ยถ้าน้ำนมปกติ normal คือปกติ <coughs> ก็คือจะมี พี เอช อยู่ หกจุดหก ถึง หกจุดเจ็ด นะคะ นะเมื่อทดสอบด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ดูอะไรคะดูการตกตะกอนถ้านมปกติตกตะกอนไหมเอ่ยไม่ตกตะกอนอ่ะ ถ้าเป็นกรดเล็กน้อย พี เอช หกจุดสี่ ถึง หกจุดหก ก็ทำไมเอ่ยยังไม่ตกตะกอน ถ้าเป็นกรดถ้าน้ำนมมีฤทธิ์เป็นกรดสันนิษฐานได้ว่าติดเนาะมีการปนเปื้อนจาก lactic acid bacteria เพราะว่าแบคทีเรียนี้ผลิตกรดได้ก็ทำให้เป็นกรดพอมีความเป็นกรดค่า พี เอช ก็จะต่ำค่ะ พี เอช หกจุดสาม หรือต่ำกว่า หกจุดสาม เนี่ย เมื่อทดสอบด้วยแอลกอฮอล์ก็จะตกตะกอน เห็นไหมคะแต่ถ้าเป็นด่างไม่ตกตะกอนนะไม่ตกตะกอนอันนี้มาดูสีนะคะเราเติม alizarin ลงไป alizarin ลงไปนะคะไม่ดูการตกตะกอนดูยากมาดูสีสีที่ได้เป็นยังไง นะคะถ้านมมีค่า หกจุดสี่ อ่ะไม่ตกตะกอนสีที่ได้ก็คือสีเหลืองสีน้ำตาล นะนมปกติอ่ะ สีที่ได้คือสีชมพูสีม่วงนะคะถ้ามากกว่า พี เอช หกจุดเก้า ก็ได้สีชมพู สีม่วงสีชมพูไม่ตกตะกอนเหมือนกันแต่ถ้าน้อยกว่า หกจุดสาม จะตกตะกอนแล้วก็ได้สีเหลือง นะคะ ต่อมานะคะเป็นการทดสอบอีกอันหนึ่งเราเรียกว่า clot on boiling หรือว่า ซี โอ บี นะคะ เป็นการต้มเพื่อดูตะกอน เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการทดสอบการปนเปื้อนด้วย lactic acid bacteria และมีการสร้างกรด เช่นเดียวกับ alcohol test เหมือนกัน <coughs> วิธีทำก็คือเอานมไปต้มให้เดือด แล้วดูว่าเกิดตะกอนหรือเปล่า ถ้านมมีคุณภาพดีจะไม่ตกตะกอน <coughs> เมื่อทดสอบ แต่ถ้าเป็นนมน้ำเหลือง นมที่มีฤทธิ์ เป็นกรด จะตกตะกอน เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบสองรูปนี้ อันนี้หลังจากการต้มแล้วเราก็เอานมไปไปต้มนะคะ ให้เดือด on boiling เลยนะ ต้อง boiling ก็คือต้องเดือดนะคะ สังเกตดูอ่ะอาจารย์มีซีก ซ้ายกับขวา มีหนึ่งกับสองก็ได้ <coughs> มีหนึ่งกับสองอ่ะพบว่าอันไหนคะที่คุณภาพไม่ดี ก็คือด้านอันที่สอง เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าตกตะกอนหลังจากต้มแล้วนะคะ ก็สังเกตได้นะ การทดสอบคุณภาพนมอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูการเปลี่ยนของสีย้อมนะคะ สีย้อมภาษาอังกฤษก็คือ dye เนาะ ดู dye reduction นะคะ เป็นการประมาณจำนวนจุลินทรีย์ โดยการเปลี่ยนสีของน้ำยาทดสอบนะคะ เราเรียกว่า reduction test <coughs> เพราะอะไร จุลินทรีย์บางชนิดนะคะ สามารถสร้างเอนไซม์ที่เราเรียกว่า reductase ได้ เอนไซม์นี้ค่ะจะเปลี่ยนสีของสีย้อมได้นะคะ ตามระยะเวลาหลังจากทดสอบ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์สร้างเอนไซม์ reductase เลยสีย้อมก็เลยเปลี่ยนไปได้นะคะ สีย้อมที่ใช้นะคะ ที่นิยมใช้มีสองตัวก็คือ methylene blue กับ resazurin นะคะ methylene blue นะ ถ้าเราทดสอบด้วย methylene blue dye reduction test เนี่ย methylene blue จะเปลี่ยนจากสีเขียวอมน้ำเงินเป็นสีขาว นะคะ แต่ถ้าเราทดสอบแบบ resazurin dye reduction test resazurin จะเปลี่ยนจาก สีม่วงน้ำเงินเป็นชมพูแล้วก็เป็นขาวตามลำดับนะคะ ถ้าเปลี่ยนสีได้เร็วแปลว่าอะไร มีน้ำนมอยู่สองหลอด ทดสอบเหมือนกันหลอดนึงเปลี่ยนให้เวลา สองชั่วโมงเหมือนกัน สมมติ สองชั่วโมงเหมือนกัน <coughs> นะคะ หลอดนี้หลอด B เปลี่ยนสีได้เร็วมากเลย นะคะจาก resazurin ก็ resazurin resazurin จาก น้ำเงิน ม่วงเนาะน้ำเงินม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินม่วงเนี่ยก็จะเป็น <coughs> สมมุติหลอดนี้เป็นสีชมพู ในขณะที่หลอดที่หนึ่ง <coughs> อ่ะในขณะที่หลอดหลอดซ้ายก็ได้หลอดซ้าย หลอดซ้าย resazurin ให้เวลาไปสองชั่วโมงเหมือนกัน นะคะจากน้ำเงินม่วง หลอดเนี่ยหลอดทางซ้ายเนี่ยเป็นสีขาวนะ แปลว่าอะไร ในเวลาสองชั่วโมงเหมือนกันหลอดทางซ้ายหลอดทางนี้ นะคะเปลี่ยนจากน้ำเงินไปเป็นขาวแปลว่ามีเอนไซม์รีดักเตสเยอะ แปลว่าปนเปื้อนจุลินทรีย์เยอะกว่าหลอดทางขวา นะคะอันนี้เราก็ แปลผลได้แบบนี้เนาะอ่ะอันนี้เอารูปมาให้ดูนะคะ Resazurin test เป็นยังไงนะน้ำเงินม่วงอ่ะน้ำเงินม่วง น้ำเงินม่วง เป็นชมพู แล้วก็เป็นขาว นะคะถ้านมคุณภาพดีอ่ะคุณภาพดี ก็ผ่านไปสมมุติให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่ากันหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน <coughs> มีอยู่ เนี่ยค่ะห้า ห้าตัวอย่างหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน ตัวอย่างแรก A ของอาจารย์ <coughs> หนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังน้ำเงินอยู่เลยแปลว่าคุณภาพดีมากนะคะผ่านผ่านไปต่อไปอ่ะ B C D E นะคะอ่ะดู C ก็ได้ ผ่านไปตอนแรกมันก็เป็นสีน้ำเงินนะพอผ่านไปสีน้ำเงินมันเปลี่ยนจากเปลี่ยนน้ำเงินเป็นแบบออกแบบม่วงม่วงม่วงอมชมพูอย่างเงี้ย นะคะ E นี่ขาวเลย เพราะฉะนั้นรู้เลยว่าเมื่อทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงคุณภาพนมตัวอย่าง E เนี่ย ไม่ดีไม่เป็นที่ต้องการเพราะว่ามีจุลินทรีย์เยอะจุลินทรีย์ที่สร้างเอนไซม์รีดักเตสเยอะไม่ต้องการนะคะ methylene blue methylene blue ก็ดูเนาะอ่ะมันจะเปลี่ยนนะคะ จากสีน้ำเงินเป็นสีขาวก็หลักการเดียวกันกับ Resazurin test นะคะก็ดูการเปลี่ยนสี นะคะคุณสมบัติทางเคมีกายภาพอื่นๆก็คือคุณสมบัติทั้งทางเคมี ทั้งทางกายภาพอื่นๆนะคะที่ต้องทดสอบในน้ำนมเช่นไรบ้างนะคะดูค่าความเป็นกรดเป็นด่างน้ำนมเนี่ยมีค่าความกรดความเป็นกรดเป็นด่างก็คือค่า พี เอช อยู่ประมาณ หกจุดหก ถึง หกจุดเจ็ด นะคะดูความถ่วงจำเพาะ ที่รับซื้อนะคะ นะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองแปด นะคะที่ ยี่สิบ องศา C นะคะแต่ หนึ่งจุดศูนย์สองแปด ก็จะฟิกไปเขาก็เลย เจาะจงไปเขาก็เลยรับซื้อกำหนดช่วงให้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สองหก ถึง หนึ่งจุดศูนย์สามห้า นะคะถ้าอยู่ในช่วงนี้ซื้อถ้านอกเหนือจากนี้ไม่รับซื้อละ ดูสารตกค้างในกลุ่มสารต้านจุลชีพดูยาปฏิชีวนะนะคะ ดูว่าปนเปื้อนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือเปล่านะคะคุ้นไหมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไว้ล้างแผลค่ะเวลาเราหกล้มแล้วเอามาล้างแผล นะคะมันฆ่าเชื้อโรคเกษตรกรบางรายไม่อยากดูแลความสะอาด ก็ไม่สนใจว่า สุขลักษณะที่ทำเนี่ยเป็นยังไงสะอาดไหมไม่สะอาดหรืออย่างไรไม่สนใจสุดท้ายเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปไปฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในนม นะคะเขาเติมแทนการเอาใจใส่ดูแลความสะอาดในการผลิตเพราะงั้นเราไม่อยากให้เขาเติมเขาต้องสะอาดด้วยตัวเองไม่ใช่สะอาดด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เพราะงั้นเรามาทดสอบซิว่ามันมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ อยู่ไหมในนม นะคะคุณสมบัติอื่นนะคะที่จะมาพิจารณาการรับซื้อนะ มีอื่นๆนะมีหลายตัวนะคะก็ดูจำนวนจุลินทรีย์จำนวนจุลินทรีย์ที่ดูนะคะก็คือดูจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดจำนวนโคลิฟอร์มแบคทีเรียดูจุลินทรีย์ที่ทนร้อนนะคะดูจุลินทรีย์ที่ชอบความเย็น ดูจำนวน somatic cell somatic cell เนี่ยบอกถึง เต้านมอักเสบนะคะบอกได้นะคะคุณสมบัติอื่นๆเช่นจุดเยื่อแข็งแล้วก็องค์ประกอบทางเคมีอื่นๆนะคะอาจารย์ไปทีละตัวเนาะดูจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดเอาน้ำนมมาแล้วก็มาวิเคราะห์จำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดที่มีอยู่ในน้ำนม นะคะก็แบ่งความ สะอาดของน้ำนมมีหลายเกรดมีเกรดยอดเยี่ยมเกรดหนึ่งแล้วก็เกรดดีนะคะถ้าเกรดยอดเยี่ยมเนี่ยจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดนะคะ มีนะไม่เกิน หนึ่งแสน โคโลนีต่อน้ำนมหนึ่งมิลลิลิตรถ้าเกรดดีอ่ะเกินแสนได้แต่ต้องน้อยกว่า สองแสน โคโลนีต่อน้ำนมหนึ่งมิลลิลิตรในขณะที่ขออภัยเกรดหนึ่งนะเกรดหนึ่งก็คือ สองแสน เกรดดีเกิน สองแสน ได้แต่ห้ามเกิน ห้าแสน โคโลนีต่อน้ำนมหนึ่งมิลลิลิตรนะคะอันนี้ก็เป็นการดูจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมด นะคะต่อมาดูได้อีกก็คือดูโคลิฟอร์มแบคทีเรีย แบคทีเรียพวกนี้ค่ะจะเราพบในดิน ในลำไส้ของคนและสัตว์พบในอุจจาระงั้นถ้าเราสุขลักษณะไม่ดีเราการผลิตเราไม่มีความสะอาดมันก็จะปนเปื้อนมาได้นะคะ พบในไหนอีกโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบ นะคะมักพบในภาชนะหรือคอกที่ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง นะคะเวลาเราทำความสะอาดเราทำไม่ทั่วถึงนะคะมันก็ตกค้างอยู่ได้นะ งั้นถ้ามีมากกว่าหนึ่งร้อยเซลล์ต่อน้ำนมหนึ่งมิลลิลิตรแปลว่าสุขลักษณะของการรีดนมเนี่ยไม่ถูกต้องละนะคะไม่ต้องการ ต่อมาเป็นการทดสอบจำนวนจุลินทรีย์ที่ทนความร้อน นะคะจุลินทรีย์ชนิดนี้ทนความร้อนได้พบในไหนพบใน พบตามเต้านมโคนะคะพบในถังนมเวลาเราไปรองรับนมที่เรารีดนะคะ ในน้ำนม <coughs> จะมี ในน้ำนมที่มีจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดมากนะคะ พบมากในน้ำนมที่เกษตรกรทำความสะอาดอุปกรณ์ในคอกด้วยความร้อนอาจจะใช้น้ำร้อนฉีดอย่างเงี้ยพวกนี้ไม่ตายนะคะชอบทนร้อนได้นะคะ จำนวนการตรวจจุลินทรีย์ในกลุ่มนี้นะคะเวลา ตรวจนะคะเวลาวิเคราะห์ก็คือเขาจะไปให้ความร้อนที่หกสิบสององศาเซลเซียสนานสามสิบนาที แล้วก็ไปดูจุลินทรีย์นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าจุลินทรีย์พวกนี้ยังทนได้อยู่ที่หกสิบสองนะ สามสิบนาทีแล้วนะ <coughs> ก็ยังทนได้ นะคะงั้นตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าน้ำนมพาสเจอไรส์นะคะมีจำนวนจุลินทรีย์ที่ทนความร้อนเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าหมื่น เซลล์ต่อน้ำนม หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ เอาน้ำนมไปต้มอ่าแล้วมาดูนะคะห้ามเกิน ห้าหมื่น เซลล์นะคะ สี่นะคะเป็นจำนวนจุลินทรีย์ที่ชอบความเย็นเมื่อกี้ทนร้อนเนาะอันนี้ชอบความเย็นนะคะ พบในไหน จุลินทรีย์ที่ชอบความเย็นพบที่บริเวณหัวนมโคพบใน ถังนม ที่เราไปรองรับนมที่เรารีดได้นะคะจุลินทรีย์นี้จะเจริญได้ดีเมื่อมีอุณหภูมิต่ำก็คือเย็น <coughs> นะคะ อ่ะจุลินทรีย์พวกนี้นะคะจะสร้างน้ำย่อยสร้างเอนไซม์ขึ้นมาเพื่อ ไปย่อยไขมันแล้วก็โปรตีนในน้ำนมทำให้คุณภาพของนมลดลงนะคะแล้วก็อย่างเช่นเนาะการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์นอกจากการเน่าเสีย นะคะ อ่ะการตรวจจุลินทรีย์ในกลุ่มนี้นะคะ เขาจะเอาไปบ่มที่เจ็ดองศาเย็นไหมเจ็ดองศานานสิบวันพวกนี้ยังเจริญได้เพราะมันชอบความเย็น นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะเป็นการตรวจ somatic cell นะคะ somatic cell เป็นเซลล์เยื่อเป็นเซลล์เนื้อเยื่อประกอบด้วยเม็ดเลือดขาว นะคะเยื่อบุผนังของท่อส่งนมหรือถุงพักน้ำนมเป็นเยื่อบุผนัง มีเม็ดเลือดขาวอยู่มีเยื่อบุผนังอยู่แต่ว่ามันไงมันหลุดบนมาในน้ำนมขณะรีด นะคะทำไมมันถึงหลุดเพราะว่ามันเป็นโรคเต้านมอักเสบนะคะเป็นตัวชี้สภาพของเต้านม นะคะถ้าสภาพปกติ somatic cell เนี่ยต่ำไม่จำเป็นต้องมีเม็ดเลือดขาวไปฆ่าเชื้อโรคเยื่อบุผนังก็ไม่หลุดล่อออกมาแต่ถ้าเต้านมอักเสบติดเชื้อผิดปกติขึ้นมา somatic cell จะสูงค่ะ คือปริมาณเม็ดเลือดขาวจะเพิ่มขึ้นเพื่อทำลายเชื้อโรคแล้วก็เยื่อบุเต้านมท่อน้ำนมเนี่ยจะอ่อนแอ เชื้อเนาะมันอ่อนแอมันก็เลยหลุดออกมานะคะ อ่ะ ถ้านมรวมของฝูงแปลว่าอะไรแปลว่าเราเรา มีโคเนาะมีโคหลายฝูงอะแล้วเราเอาน้ำนมจากฝูงที่หนึ่งมารวมกับน้ำนมจากฝูงที่สองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราวัด somatic cell เนี่ยต้องไม่เกิน ห้าแสน เซลล์ต่อมิลลิลิตร นะคะแต่ถ้าน้ำนมรายตัวก็คือมีมีโคหนึ่งตัวเลยอะโคตัวเดียวเนี่ย somatic cell ต้องไม่เกิน สอง แสนห้าหมื่น เซลล์ต่อมิลลิลิตรนะคะ แนวทางในการป้องกันโรคเต้านมอักเสบเนี่ยก็คือตรวจ ซี เอ็ม ที บ่อยๆ ซี เอ็ม ที รู้จักแล้วเนาะนะคะตรวจบ่อยๆก็ดูแลการปั๊มลมของ เครื่องรีดนมเดี๋ยวนี้เราไม่ได้รีดด้วยด้วยมือละถ้าเรารีดด้วยเครื่องเนี่ยดูปั๊มลมให้ดีว่าทำงานถูกต้องไหมนะคะทำความสะอาดเครื่องรีดนมให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ดูแลสุขอนามัยในฟาร์มให้ดี นะคะคุณสมบัติทางเคมีกายภาพอื่นๆของน้ำนมที่ต้องทดสอบเนาะก็ดูจุดเยือกแข็งของนมนะคะจุดเยือกแข็งนี้ค่อนข้างคงที่ก็คือลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศาซีนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะฟิกเกินไปก็กำหนดว่า รับซื้อได้ที่ตั้งแต่ลบ ศูนย์จุดห้าสองห้า องศาซีองศาเซลเซียสนะคะองค์ประกอบทางเคมีอื่นๆที่เป็นตัวกำหนดเนาะ ดูคุณภาพก็ไขมันโปรตีนน้ำตาลแลคโตสนะคะเนื้อนมไม่รวมมันเนยก็คือ milk solid not fat เนื้อนมไม่รวมมันเนยเนื้อนมทั้งหมดนะคะก็คือ milk solid นะคะสุดท้ายห้าเนาะเป็นคุณสมบัติที่คาดว่าจะต้องมีการตรวจติดตาม ไปตรวจยาปฏิชีวนะและยาต้านจุลชีพนะคะตรวจยาฆ่าแมลงสารพิษจากเชื้อราและโลหะหนักตรวจดูค่ะว่าพวกนี้ปนเปื้อน นะคะในนมเราหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นอ้างอิงนะคะที่อาจารย์เอาข้อมูลมาโดยทั้งหมดนะคะกระทรวง เกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์เนี่ยทำข้อมูลไว้ดีมากนะคะท่านก็สามารถ ค้นหาเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับบทสรุปในวันนี้นะคะก็จะมีเรื่องของสิ่งที่ผู้เลี้ยงโคนมควรต้องปฏิบัตินะคะท่านรู้จักแล้วละวิธี ซี เอ็ม ที วิธี White Side Test นะคะคุณสมบัติทั่วไปของน้ำนมดูการตกตะกอนของน้ำนมด้วย Alcohol Test เนาะ Clot on Boiling นะคะดูการเปลี่ยนแปลงสีของสีย้อมนะคะและ Dye Reduction Test นะคะดูว่ามีจุลินทรีย์ที่สร้าง Enzyme Reductase หรือเปล่านี่ดูได้นะคะ สมบัติที่นำมาพิจารณาการรับซื้อก็คือจำนวนจุลินทรีย์มีอยู่สี่ชนิดเนาะนะคะจุลินทรีย์ทั้งหมดจุลินทรีย์ทนร้อนชอบความเย็นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ somatic cell ก็ลองดูนะคะทบทวนดูนะคะแล้วก็คุณสมบัติที่คาดว่าจะต้องมีการตรวจติดตามอย่างเช่นการปนเปื้อน ยาปฏิชีวนะยาฆ่าแมลงมีโลหะหนักไหมนะคะทั้งหมดทั้งมวลท่านทราบแล้วนะคะ ท้ายสุดนี้นะคะอาจารย์ก็ขอจบนะคะการบรรยายเรื่องการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบไว้นะ แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ